เรามาชักหัวปีกันจ้า หัวปีตอนนี้หัวละ15 บาทนะจ๊ะ นี่ ตอนนี้หัวปีแพงมาก เนี่ยหัวใหญ่ๆพันเนี้ย หนองบ๊วยหัวละ15 บาทจ้า แล้วก็จะทำการชัก วันนี้เรามาตัดใบตอง มาทำใบตองแล้วก็ชักหัวปีค่ะ ได้แล้วหนึ่งหัว15 บาท นะจ๊ะ หัวปรีค่ะหัวปรี หัวปรี ชึบ อันนี้ก็เอาแค่นี้พอ อึ๊บ กำลังจะลง มาแล้วอีกหนึ่งหัวจ้า สองหัวค่ะ หัวปรีสองหัวแล้วค่ะ15 บาท15 บาทกันเลยนะคะ หัวใหญ่มาก เพื่อนดูหัวใหญ่ มะนาว เรากำลัง แตกใบอ่อน เวียไม่ได้ฉีดยาแล้วเนี่ย มี เหมือนกับว่า หนอนช้อนใบเริ่มลงละ เพราะเราไม่ได้ฉีดยาให้เขาไงเนี่ย ขาวๆเนี่ยเขาเรียกว่าหนอนช้อนใบ มันจะดนอยู่ที่ใบเนี่ยเด็ดมันออกซะเลยให้ดูชัดๆ เห็นไหม หนอนช้อนใบลงแล้วค่ะ ที่วันนั้นเราเก็บไปอะนะ ต้นเขาก็จะประมาณเนี้ย อ้าว ใครจะมาตอมะนาวยักษ์ให้เรา ดูมะนาวยักษ์ของเราสิจ๊ะ จะให้ดูมะนาวยักษ์นะ ที่จะโตไหม โต เร็ว ใครจะมาตอมาตอนะ มะนาวยักษ์เราโตมากเลยดูดิ พร้อมแล้วค่ะ พร้อมจะต่อแล้วค่ะ ยังไม่ได้ปีนะ แต่เราจะต่อก่อน เนอะ เพราะเราเพิ่งปลูกไปช่วงไหนเอง ไม่กี่เดือนนะ แต่ยังไม่ได้ปีหรอก แต่ต้นเขาแบบสมบูรณ์มาก มะนาวยักษ์ของเรา ดูลำต้น ดูลำต้น นะ ตอก็ สักประมาณ 3 เดือนเขาก็จะเป็นผุ่มใหญ่มาก เดี๋ยวจะมาอัปเดตตอนที่ตอให้ดูนะ ตอเสร็จแล้วที่เขาเป็นผุ่มเป็นยังไง ตอนนี้เริ่มพร้อมที่จะตอแล้วแหละ โอเคค่ะ